นี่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 หน้าตาครับหน้าตา เฮ้ยตีระแวงโดนเหรอ
ใช่
เอาแล้วครับ นี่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 เป็นไง โชว์หน่อยดิลูกมาหมุนดิโอ้โหดีครับผมมือโปรมือโปรกระชากเอาโอเค เมื่อเช้าโดนบ้างปะ
เมื่อเช้าไม่ได้ตีครับ
โอเคครับผมรู้เรื่องนะครับเสาร์อาทิตย์ครับ อ่านหนังสือด้วยนะครับตีเบ็ดหาปลา หาเงินไปโรงเรียนด้วยนะครับผมแหมดูหน้าครับสุดยอดนะครับน้องคนนี้ครับน้องอาร์ตน้องอาร์ต ฝากติดตามน้องอาร์ตด้วยนะครับ